คุณกำลังหาร้านขายเกม Steam อยู่ใช่หรือไม่ เพราะอย่างนั้นผมขอแนะนำ NextProject ร้านขายเกม Steam ที่มีการอัปเดตราคาเกมวันต่อวัน ไม่ใช่มีแค่เกมเท่านั้น ทางร้านมีการขาย Steam Wallet อีกด้วย สามารถชำระผ่านบัตร TrueMoney หรือบัตรเครดิตกสิกรไทยได้นะครับ ใครที่สนใจหรือติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/nextproject หรือกดลิงก์ใต้คลิป description ได้เลยนะจ้า ปรับ driver โอเค ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม Mr.Plantz และนี่คือเกม Minecraft 1.8 ซึ่งได้ผู้เจ้าของเซิร์ฟพิเศษก็คือมันจะปิดประตูทำไมเนี่ย
ปิดประตูอัดหน้า
อัดยัง
อัดตั้งนานแล้วครับ อัดตั้งแต่คุณแนะนำตัวแล้ว
นี่
เมื่อกี้โอเคครับผมก็
อ๋อ
รู้ชื่อ channel ของแพนนะครับเขาชื่อแพนแคสทีเอส
ตัวพิมพ์ใหญ่ด้วย
โอเค ตัวพิมพ์ใหญ่ด้วยโอเค
ตอนนี้ผมก็เอาไอ้นั่นมาฮะของคนใดคนหนึ่งไม่รู้ ซึ่งเขาเรียกว่าเอิร์ธ
เกมว่าเราก็อยู่กันเล็กๆนะครับเราไม่ชอบใหญ่ๆ
ครับ ครับ
เราชอบเล็กๆนะครับ
บ้านเนี่ยก็บ้านเช่านะฮะ
บ้านเช่าครับเป็นบ้านแถวนะครับ โอเคภารกิจตอนนี้อ่ะเดี๋ยว
นี่ เขาเรียกว่าบ้านแถวเหรอฮะนึกว่าค่ายลูกเสือ
ครับน่าจะเต้นนะครับถ้าจำไม่ผิด
เต็นท์ที่มันเลยนะเต็นท์
นั่นมันเต้นครับ
อ๋อครับ
โอ้ยเจ็บคอ
ภารกิจของเราวันนี้20นาทีนี้ภารกิจเราก็คือฆ่าหมู
ครับ ข้าวหมูไป
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
เก็บของเข้าบ้านครับวันนี้เราจะไม่นอนครับเราจะอยู่จนเช้าครับเราโต้รุ่งครับ
เราต้องทำ เป็นเสาหลัก
รู้ไหมภารกิจของเราตอนนี้คืออะไร
ไม่รู้ว่ะ
เราต้องไปหาคนแก่ครับเพื่อเราจะได้โดน
เฮ้ยต้องทำเสาหลักด้วย
เสาหลักฮะมันคืออะไร
เผื่อเวลากลับบ้านไม่ทันอะไรเงี้ย เฮ้ย set home ได้ไหมเนี่ย
มันไม่ได้ลง plugin ครับ
ชิปหายแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวต้องทำสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะ ปักเสาเข็ม
<laughs> มันเหมือนสูตรใครสักคนเลย
โอเค10อันพอ หนึ่ง
part หน้าเราค่อยขุดแร่เอา
สอง สาม ไม่เป็นไรอะต้นไม้เยอะทรัพยากรเยอะแยะ นี่ครับทางลงน้ำอะเฮ้ยมันลงไม่ได้นี่หว่าชิบหายแล้ว
เอ้ย จิ๊บตายแล้ว
ความซวยบังเกิด
เอ็นอยู่ไหนวะ
โอ้โหยังไม่ตายยังไม่ตายเหลือขีดครึ่ง
ฉันยังคงหายใจ
เราต้องกินอาหารก่อน
ชีวิตมัน
กินอาหารแล้วเลือดเพิ่มใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
ต้องกินอาหารให้เต็ม
แถวนี้หมูเยอะนะ
หมูอะไร
หมูสักอย่างเลยอะ
<laughs> หมูสักอย่าง
โอ้กว่าจะเล่นมุกกับปรึกษาได้ไหม เอ๊ะหมูไม่เข้าตัวหมูไม่ได้เข้าตัวเอ้ย ใครโอเคเข้าตัวแล้ว ตาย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  ยืนทำหน้าสลด
ก็ฝากไอ้นั่นด้วยครับ ร้านขายเกมดีๆต้องที่ NextProject นะครับผม
ครับ
จำหน่ายเกม Steam เป็น Steam Wallet เอ้ยจำหน่ายเกมเอ้ยจำหน่ายเกมด้วย Steam Wallet ด้วย ชำระผ่าน True Money เหรอฮะ
แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยครับ
ฮะ ถูกครับ
กูรู้ได้ไงวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับกูเพิ่งไปดูมา
กสิกรไทยไหม
<laughs>
แต่ก่อนร้านเขาเป็นชื่อว่า VPay นะครับผม
เดี๋ยวผมจะไปขอเขาเป็นสปอนเซอร์ครับ
ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนชื่อแล้วเป็น Next Project
เสียงกระตุก
นี่คือสปอนเซอร์ใน อนาคตของผม
โอ้โอ้โอ้เสียงกระตุก
เขาเพิ่งมาบอกว่า วิดีโอใช้ได้ผลงานดีแต่ขาดอย่างเดียวคือการเผยแพร่ผลงาน
ใช่ ไม่ค่อยเผยแพร่ คือว่าใน Facebook นะครับผมก็เห็นลงคุณแพนลงคลิปบ่อยๆ
บ่อยสิครับ ก็คือ
เรามาเล่าประวัติของเรากันไหมว่าเราเจอกันได้ไง <laughs>
ก็เอาสิ
เอาสิเริ่มจาก ยังไงเลย
เดือนมกราวันที่ 21
จำได้ด้วยเหรอ <laughs> จำได้ด้วยเหรอ
วันที่ผมมั่วเอาอะ วันที่ผมมั่ว
แต่เดือนมกราแน่นอนครับ
เรื่องจริง
เรื่องจริงครับมกราแน่นอน
ครับ ตอนแรกครับ ผมรู้จักในนามว่า The Source ก่อน ก็คือใครไม่รู้ แต่ไม่ใช่คุณดิว
ไอครับไอเขาคือไอครับ
เออ
ฝนก็สตกอีก
เออ เสร็จแล้ว เฮ้ย เสร็จแล้วเราก็ทำไหมครับ เซิร์ฟ MCETGS นะ
ใช่ครับ
ไอ้นั้นว่า ผมอยู่ไหน ตอนนั้นยังไม่รู้จักกันนะ
ไม่รู้จักกัน
แล้ว
แล้วก็
แล้วคุณและเอแล้ว <laughs> แล้วคุณไอก็พาวับผมไปหาคนเดียว ตอนนั้นใช้ ตอนนั้นใช้เว้ยเฮ้ย creeper ข้างหลังชิ
โอ้ยไปฆ่ามันก็ได้ไอ้ชิ้นสองตัว โอเคครับต่อ
ชิบหายแล้ว
ผ่านแล้วคือว่าเราฆ่าแมงมุมก็ได้นะเอายายไปทำเตียง หรือเอาเยื่อก็ได้เยื่อใหญ่เยื่อใหญ่
ตอนนี้เราต้องหาไอ้นั่นนะครับ หาปุ๋ยครับ
โอ้ย
ปุ๋ยทอชตาคบเพลิง
อ๋อโอ้ยเล่นไม่ปรึกษากูละ
<laughs>
โอ้ยปวดแห้งเลย ฝนตกก็ช่างหัวมานะครับเดี๋ยวเราจะเอา
ใช่
เราจะเอาใยแมงมุมจาก เจ๊ มองหน้าหันไปอะไรล่ะวิ่งสิโอ้
อืม ไหนวะ
แม่เดินเราขอเก็บของก่อน โอเค
ตอนนี้เวลาประมาณสักเที่ยงคืนมั้ง
ไม่เที่ยงคืนหรอกดึกอะประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม อันนี้ที่เราอ่านก็ 2ทุ่ม 3ทุ่มนี่เลยเอ้ยอี
เดี๋ยวเราไปเก็บของ
creeper อย่าบึ้ม อย่าบึ้มบ้านกูไปไกลๆไป โอเคเราไปหาแมงมุมมาเถอะ เอ้ยคุณมากินไปด้วย
เฮ้ย ถึงแม้เราจะไม่มีไฟในบ้าน แต่เรามีไฟในเตาเพลิงนะฮะ
เขาอยู่ได้อยู่นะครับ แล้วมีทอสไหมล่ะอ๋อไม่ต้องทอสก็ได้ เฮ้ย charcoal ทำ charcoal เอา เรารอดละเรามี charcoal
เฮ้ย เดี๋ยวเราทำไอ้นั่นก่อน เวรแล้ว
เราขอฆ่า creeper แล้วกันคลิปโอ้โหแหลก ครับ
แหลกเหรอ
ใช่ เซิร์ฟไม่ค่อยดีอะไรไอ้พาคินยาวมาพาคิน โอเคครับเขามีชื่อ
เฮ้ย เราจะไม่ได้ทำไอ้นั่น เราทำขวาน เออ
โอ้
แม่เราก็ลืมเนาะ
ย creeper
ชิบเออ
เก็บของ
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
หน้าบ้านเลยครับ
เจอบ้านไหม
เก็บของหน้าบ้านนะครับบ้านอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดครับ
เฮ้ย เห็นแล้ว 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 เดียวตรงมา
บ้าน
เดินตรงมา
เห็นแล้วรู้แล้ว บ้านอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดนะครับ แล้วของกูก็
โอเค เฮ้ย เสร็จแล้ว
โอเคแล้วก็
เนื้อ5อัน เฮ้ย เราได้เนื้อซอมบี้ว่ะ
เยี่ยม เรือรถ
ตอนนี้ทรัพยากรเรื่องไม้นี้จำกัดแล้วนะฮะ
โอเคครับแล้วก็หน้าบ้านก็ไปอันบึ้มเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือตอนนี้คือเราต้องหาแมงมุมนะครับ
ก็ เราก็มีแคมของคุณดิวด้วย
คน แคมแล้วผมไม่มีแคมนะ อย่า
ทำไมไม่มีแคมอ่ะ
มุกนั้นไม่ดีครับมันจะออก
ถุยแคมหมายถึงจอ
จอ โอเคโอเค โอเคมุกนั้นเราจะไม่ได้นะเพราะมัน
ก็มีจอของคุณดิวด้วย เดี๋ยวไปหาชแนลเขาเอา
โอ้แกขอฆ่า ขอฆ่า
ไหนวะ
ขอฆ่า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 
ไหนอะ
เออได้ยินเสียงสลาม ซัมบี้ก็มาแล้ว มาเต็มที่เลยโอ้ย เอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหตัวล้างกว่าตัวล้างกว่า
เฮ้ยมันออกนอกเขตจุดพิกัดแล้วชิบหายแล้ว ไปทางไหนเนี่ยหลังบ้านวะเนี่ย
ตรงมาตรงมา ตรงมาตรงมา
ฮะ อ่ะตอนนี้อยู่หน้าบ้าน แล้วเจอซอมบี้ตัวหนึ่ง
ไม่เกี่ยวกันไหมเนี่ย
จริง เรื่องจริงเนี่ย
ได้คนเกียร์สามอันแล้ว
ซอมบี้จ๋า ซอมบี้อยู่ไหนจ๊ะ
เราขอทางมา
เดี๋ยวพี่เบสจะพาไปนะ
เอ๋
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมซอมบี้เหมือนแม่งอยู่กับที่เลยวะ
เขาบอกแล้วเซิร์ฟมันแหลกหน่อย ขอโทษด้วยนะเพราะมันไม่ได้ใช้ฮามาชินะครับ
แหลกเออ
เราไม่ได้ใช้ฮามาชิครับเราเป็นโคโลแบบว่าไม่ได้เช่านะเป็นโคโลฟรีเอา
เฮ้ย ซอมบี้ไม่วิ่งหนีใครวิ่งหนีเขา
โอ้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 ย creeper เอ้ย creeper น้อย เดี๋ยวสารวนแป๊บนึงโอ้ยไม่สารวนแล้วมันจะระเบิดใส่กูแล้ว
เฮ้ยจะตอนเช้าแล้ว
แต่ตอนเช้าแต่ไม่ช่วยอะไรถ้า
โอ้โห creeper
เพิ่มมือไหนเนี่ยของกู แกะที่กูหามา ถ้าพูดมือไหนเนี่ยกูรู้สึกวุ่นแถวๆนี้
อ่า
โอ้พี่ตั้นพี่ตั้นพี่ตั้นใจเย็นเฮ้ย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 ธนูไม่ต้องถือ วิทย์ด้วยโอ้โห โอ้โห โอ้
ตอนนี้คุณดิวไป
โอ้ โอ้โอ้
ทวงหนี้กับ skeleton เอ้ย
เอามาให้แล้วจ้าไปแล้ว
ตอนอะไรล่ะโอ้โหพ่อมดจ๋าอย่าทำอะไรกูเลย
พามาแล้วเข้าบ้านกันละ
โอเค เขา
เป็นไรอ่ะ เป็นไร เป็นไรอ่ะ เจ็บตรงไหนฮะ เดี๋ยวตรวจหมอเดี๋ยวหมอตรวจให้เร็ว เจ็บตรงไหนบอกมา เอ้ยแล้วเปิดประตูเข้ามาได้ไหม งั้นขอดาบก่อนแล้วกัน ไปขุดเหมืองไปไปขุดเหมืองก่อนไป
กูเจอพ่อมด
เราอยากได้ดาบเราอยากได้ดาบอยาก ไป ตอนหน้าเราไปขุดเหมืองกันดีกว่า แต่ว่าวันนี้ขอ part หน้าก็เดี๋ยวหาคนแก่ด้วยกัน แล้วจบแล้วเหรอ
ไปจบแล้ว
เดี๋ยวสักครึ่งสิครับเอาสักสองครึ่งครึ่งสิครับ เดี๋ยวหาหินให้ก่อนหาหินครับให้เราก่อน หาหิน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  ไปขุดหินได้หน่อย มีคนไป อ๋อโอเคครับ โอเคครับพาคินก็จะแยกไปนะ โอเคพาคินก็จะแยกนะครับเราก็ จะอัดไปนะครับ
ก็ ใครที่ชอบติดตามใครที่ชอบคลิปผมสามารถกด Subscribe ได้ที่ YouTube /cat cat th ครับผม หรือว่าจะสามารถกดปุ่ม ที่ผมให้ ไว้ด้านบนก็ได้นะครับ